มันมันเป็นแบบวันแห่งความรักอะค่ะ
วัน
พี่หนึ่งหนูแบบไม่อยากให้มันจบเร็ว
โอ้ย
เป็นไปได้หนูจะจัดสักสองเดือน
โอ้โหพี่ว่าก็ทำได้อยู่นะบางคนก็จะแน่นแบบนี้ทุกวันเลยนะฮะ จริง ๆ พี่เนี่ยไปเล่นไปเล่นงานแต่งงาน after party มาเยอะมาก แต่ต้องบอกว่างานนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นงานที่แบบเขาหวานกันที่สุดเลยว่า
แขกเยอะด้วยนะเนี่ย
แขกเยอะ แขกเยอะมากนะฮะ
แขกเยอะด้วยครับ
อันนี้วางแผนฮันนีมูนกันหรือยังครับ
จริงๆ ก็มีมีคิดไว้บ้างครับ จะแบบไป
ไม่ปฏิเสธ
ชวนเขาไปเที่ยวอะไรเงี้ยตอนแรก จะชวนไปทะเล
แต่เขาไม่ไปแต่เขาไม่ไป
เขาบอกว่าร้อน
ร้อน
ชวนไปเที่ยวภูเขา เขาบอกว่าแมลงเยอะ ชวนไปเที่ยวเมืองนอก เขาบอกว่านั่งเครื่องบินนานนะครับ ก็เลยสุดท้ายยังไม่ได้ไปไหนเลยครับพี่
โอ้โห ไปนี่ไหมครับ ไปดูคอนเสิร์ต ETC ชวนมาแจมไหมครับ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยมาเนียนๆมาเนียนๆโอ้โห วันที่เท่าไหร่อะพี่พี่หนึ่งพี่หนึ่งช่วยบอกหน่อยวันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
หกกันยาครับ
หกกันยา
หกกันยา
พีพีว่างเปล่า
ว่างเลยว่างเลย
ว่างไหม
cancel ทุกงาน
นี่
ไปด้วยครับพี่
มาจริงนะฮะ
ขอไปไปจริงครับ
โอเคฮะ ขอเจอทุกคนด้วยนะครับ
อ่า
ทุกคนไปกันด้วยนะ
โอ้ย ไปไม่เป็นเลยฮะ
ทำไมอ่ะพี่
เขินเขินที่ถ่ายอิน
ไม่เป็นไรครับ นนทนนท์เขาเปิดมาตรฐานแล้วครับเดี๋ยวจากนี้เราถ่ายกันได้เต็มที่ครับ
อ๋อโอเค จริงๆพี่พี่เองเนี่ยก็พี่ก็มีครอบครัวแล้วเนาะ
ครับ
พี่ก็อยากจะแบบอ่า
อวยพร
อยากจะฝากข้อคิดของชีวิตคู่ไว้สักหน่อยไหมครับ
พอคิดอีกแล้วเหรอ
อยากให้เวลาที่ยากลำบากเนี่ย อยากให้นึกถึงนึกถึงวันแรกของกันและกัน วันแรกเราเจอกันที่ไหนนะฮะที่ที่เรียนพิเศษอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ใช่ ใช่พี่หนึ่ง
เจอกันในห้องน้
เจอในห้องน้ำ
เจอในห้องน้ำเหรอ
คือคือ ตอนที่เจอกันคือผมอะอาบน้ำอยู่
เรื่องมัน
แล้วเขาก็
อ๋อ ติด
เห็นอะไรบ้างฮะ
วิ่งมาไล่ใต้รองเท้า
พี่ทำอะไรรวบรวบ
ไม่รู้โรคจิตหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่หนึ่งโอ้โห
ำจ้าเอ๋จ้าเอ๋
อ๋อจะ
จ้าเอ๋เจอกันครั้งแรกก็คือ เขาไม่ค่อยชอบหน้าหนูไงพี่หนึ่ง
อันเนี้ยคนนี้พูดเรื่องจริง
เขาไม่ค่อยทักหนูอะไรเงี้ยเจอเราแปลก
คนนี้พูดเรื่องจริง อีกคนพูดเรื่องในหนัง
แต่ผมเป็นคนไปทักเขาก่อนพี่หนึ่ง
แต่ทุกวันนี้ก็คงเบื่อจะทักแล้วนะทักกันทุกวันนะฮะก็เอาเป็นว่านั่นแหละ ขอให้แบบนึกถึงวันที่เริ่มมาด้วยกัน วันแรก
โอ้วันแรกหนักเลยครับพี่
วันหนักเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับวันแรก
ถ้างั้นเอ่อคำแนะนำพี่คงไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ
พี่หนึ่งก็คงไม่แนะนำเลยนอกจากแนะนำให้ไปดูคอนเสิร์ต ETC กันด้วยนะครับ
9 กันยายนนะครับผม
โอเคครับหก
หก
หกกันยาจ้ะ
เก้ารู้เวทีเรา
มันใกล้
ถ้า
ๆ กันไง
ถ้าทีพีบอกเก้าเดี๋ยวพี่เลื่อนไปเก้าให้
เฮ้ย
6 กันยายน
หกกันยาครับ
หกกันยานะครับ เจอกันที่คอนเสิร์ตพี่หนึ่ง ETC นะครับ
ครับ
ครับ
วันนี้ก็คอนเสิร์ตทีมงานแต่งจะไม่มีพี่หนึ่ง ETC ได้ไงเขาเป็นเจ้าพ่อแห่งการร้องเพลงงานแต่งนะครับ ก็ขอบคุณพี่หนึ่งมากเลยนะครับวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
พีพีและ Billkin มากๆครับ
ขอเสียงพี่หนึ่ง ETC ครับ
ขอบคุณ
แล้วคอนเสิร์ตธีมงานแต่งเนี้ย
อือหือ
ต้องมีเจ้าพ่อร้องเพลงใช่ไหม
เจ้าพ่อ
เจ้าพ่องานแต่งที่แบบว่าชอบไปร้องเพลงงานแต่ง
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แล้วเบลสุพล
ทำไมไม่มา
คุยกับเขาไปแล้ว เขาบอกเขาไม่เขาไม่เขาไม่อยากร้องเขาเขิน
แล้วเขาอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
เขาอยู่ตรงนู้นนู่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 น
เอากล้องจับให้หน่อยได้ไหมอ่ะ คิดถึงเขาแล้วเนี่ยไม่เจอกันสองชั่วโมงคิดถึงจะแย่แล้วค่ะพี่เบล
เขาบอกว่าถ้าขายบัตรรอบที่สี่เขาคงต้องเป็นเขาแล้วล่ะ
อ่ะ เปลี่ยนเรื่อง
อ่ะ เปลี่ยนเรื่อง อ่ะ เปลี่ยนกันง่าย ๆ เลย เรามาร้องเพลงแบบน่ารักน่ารักกันบ้างไหมเพราะเมื่อกี้เราแบบเราหวานซึ้งกันมาเยอะแล้ว เราเศร้าก็แล้วหวานซึ้งก็แล้ว เพลงไวรัลรู้จักปะเพลงแบบเพลงที่แบบฮิตอะเพลงที่แบบคนเขาเล่น challenge กันอะ
คือจะร้องจีบเหรอ
นี่นี่มันคอนเสิร์ตงานแต่งแล้วจะมาจีบเลยอีกนะเออมาถึงงานแต่งแล้วจะมาจีบเลยเออร้องได้หรือเปล่าเพลงเนี้ย
ก็ร้องเมื่อวานแล้วนี่
ก็ถูกของเขาอ่ะ งั้นเข้าเพลงเลยแล้วกัน แต่ทุกคนต้องช่วยด้วยนะจ๊ะ
ครับ